เอ้ากล้า เล่นอะไรอยู่ดูสนุกเชียว
อ๋อ กำลังทำการทดลองวิทยาศาสตร์อยู่ครับครู โตขึ้นผมอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ครับ
ไม่อยากเตะบอลกับเพื่อนละ
ก็อยากทั้งสองอย่างครับครู
อืมดีจังเลยนะ ถ้ากล้าอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ กล้าก็ต้องเรียนหนังสือให้เก่งจะได้สอบเข้ามหาลัยดีๆได้
มีพี่คนบอกผมนะครับว่าข้อสอบเนี่ยยากมากๆเลย ถ้าอยากจะผ่านเนี่ยต้องไปเรียนพิเศษกับครูดังๆที่กรุงเทพครับ แต่ค่าใช้จ่ายมันก็เยอะพอสมควรเลยครับ
เมื่อก่อนอาจจะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็เป็นเรื่องยากที่เด็กต่างจังหวัดจะเข้าไปสอบแข่งกับพวกเด็กกรุงเทพแต่เดี๋ยวเนี้ยทางเพื่อนชุมชนเนี่ยเขาก็มีโครงการติวเข้มข้อสอบเข้ามหาลัยให้กับน้องๆม หก หรือที่เขาเรียกว่าเพื่อนชุมชนติวเตอร์นี่กล้าเคยได้ยินไหมโครงการนี้เขาทำมาเกือบสี่ปีแล้วถ้ากูจำไม่ผิดนะ
อ๋อ แล้วเขาติวกันยังไงครับ
เขาก็จะเชิญพวกติวเตอร์ดังๆเนี่ย มาติวให้กับนักเรียนม หก ในระยอง โดยที่เขาติวทั้งสายวิทย์สายศิลป์แนะแนวการทำข้อสอบวิชาต่างๆเช่นในฟิสิกส์เคมีคณิตศาสตร์รวมถึงการวิเคราะห์ข้อสอบไอ้ แกด แพด และโอเน็ตเนี่ย
โห ดีเลยนะครับครู
อืม
ถ้าผมอยู่ชั้นม หก เนี่ย ผมจะไปเรียนที่งานเพื่อนชุมชนติวเตอร์ครับ
ที่เขาจัดตั้งโครงการนี้ก็เพราะว่าเขาต้องการให้เยาวชนในระยองเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าสู่มหาลัยดีๆทำให้อัตราของเด็กระยองเนี่ย เพิ่มสูงขึ้นในการเข้าเรียนมหาลัย อีกทั้งนะเด็กพวกนี้ เมื่อจบมาแล้วอ่ะเขาก็จะนำความรู้ที่เรียนจากมหาลัยเนี่ยกลับมาพัฒนาชุมชนด้วย
ถ้าผมจบมหาวิทยาลัยมาเนี่ยนะครับ ผมจะกลับมาพัฒนาบ้านเกิดของตัวเองครับ แล้วไม่แน่นะครับ ผมอาจจะมาทำโรงงานอยู่แถวนี้ก็ได้นะครับครู
อืมได้ยินแบบเนี้ย ชื่นใจจังเลย เออ กล้าเคยรู้ไหม ว่าโรงงานอุตสาหกรรมในบ้านเราเนี่ย ทันสมัยมากเลย หรือที่เขาเรียกว่าโรงงานไฮเทคโนโลยีอะไรเงี้ย
อืม โรงงานไฮเทคอะไรนั่นหรือเปล่าครับครู
เออ ใช่แล้ว คนที่ทำงานโรงงานพวกนี้นะ จะต้องมีความรู้ความสามารถ ในการควบคุมเครื่องจักรดังนั้น เราก็ต้องรู้ ว่าเราต้องเรียนวิชาอะไร เรียนไปเพื่ออะไร เพื่อจะได้ตอบโจทย์ความต้องการของงานในพื้นที่ได้
อืม
ไหนไหนเมื่อกี้ทดลองเรื่องอะไรอยู่
อืมทดลองเรื่อง เป่าลูกโป่งด้วยผงฟูครับครู
ไหนลองทดลองให้ครูดูซิว่าโม้หรือเปล่ามันจะฟูได้ยังไง
โอเคครับครู
เขาใส่อะไรก่อนล่ะ
กิจกรรมเพื่อนชุมชนเพื่อเด็กทุกคนได้มีโอกาสที่ดี
บ้านเราน่าอยู่สังคมยั่งยืน